ตัวที่สี่นี่คือสัตว์บกครับ ตัวนี้กว้างขวางมาก สัตว์บกมันเยอะฮะ ถามว่าใช้กับอะไรบ้าง ผสมทั้งอาหารทั้งน้ำให้เขากินนะ ผมจะไวนิดนึง เพราะสัตว์บกมันเยอะ ถ้าวัวควายพวกนี้มันมีสี่กระเพาะ ผสมในน้ำให้เขากินเนี่ย ระบบการย่อยเขาก็ดี วัวควายถ้าสังเกตง่ายนะครับ ถ้าเขาป่วยเนี่ย ขี้เขาจะไหลเป็นเส้น เป็นโจ๊กจากเลย อ่า แต่ถ้าเขาแข็งแรงขี้เขาจะละเอียด ถ้าผสมน้ำให้เขากินนะครับ สเปรย์ในหญ้าในอะไรให้เขากินเนี่ย วัวควายขี้จะเงาวับเลย ขี้จะละเอียด ตาเขาจะใส ขี้ตาเขาจะไม่มีนะครับ น้ำตาเขาจะไม่ไหลเยิ้ม ขนเขาจะเงาวาว อ่า อันนี้วัวควายนะ ถ้าเป็นพวก <coughs> สัตว์ปีก เป็ดไก่ การกินอาหารเขาจะดีขึ้น การย่อยจะดีขึ้น ขี้จะไม่ไหลโจกจาก ไม่ไหลเป็นเยิ้มๆเป็นเมือกเมือกที่มีกลิ่นเหม็นฉุน ขี้ของไก่ของเป็ดจะออกมาเป็นฝุ่นเป็นผง แห้งๆ เห็นไหมจะทำให้ไก่เป็ดสุขภาพดีขึ้น ถ้าเป็นไก่เนื้อเนื้อจะแน่นโตเร็ว ถ้าเป็นไก่ไข่ไข่จะใหญ่ เป็ดเนี่ยไข่จะใหญ่ ไข่แดงจะสีสวย อ่ะ ไข่เบอร์ใหญ่ว่างั้นเถอะ พวกเบอร์ศูนย์น่ะ ใช้ได้เลย แล้วถ้าเป็นพวกอนุบาลตัวเล็กๆ ปลอดภัยเลย ลูกไก่ ลูกเจี๊ยบ ลูกเป็ดพวกนี้จะไม่ตาย มันจะรอดครับ เพราะมันไม่เป็นโรคไง เพราะไข้หวัดนกไข้หวัดต่างๆ จะไม่มาเยือนเขา ภูมิต้านทานของเขาจะดีขึ้น ลูกวัวด้วยนะตะกี้พวกลูกวัวอนุบาลอยู่เนี่ย นมแม่เขาจะเยอะ ผมลืมพูดถึงนมที่มันแมส วัวที่นมมันแมสอะนมมันบีบไม่มีแล้วอะเอาไปให้กิน ถ้าตัวไหนที่สุขภาพเขาไม่ได้แก่ตามวัยนะ เขาจะกลับมีนม แล้วนมที่ให้ลูกเขาเนี่ย วัวบางตัวมันเลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหม ลูกมันจะโตเร็วมาก นะ เนี่ยเชื้อโรคในน้ำนมจะไม่มี <coughs> อ้าวมาที่เป็ดที่ไก่เหมือนเดิม ไข่จะใหญ่และไข่จะเยอะ เห็นไหมครับ ธรรมดาพวกนี้ถ้าตกใจมันจะไม่ค่อยไข่นะอีตัวเนี้ยช่วยได้เยอะทำให้อารมณ์ของไก่ดีขึ้น อ่าเพราะว่ามันขับถ่ายดีไง ขับถ่ายดี และเล้าของเขาจะไม่มีกลิ่น กลิ่นเหม็นจะน้อยลงมาก แทบจะเรียกว่าเพื่อนผมเนี่ย ไปงานเลี้ยงเขาบอกว่า เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวนี้เลิกเลี้ยงไก่เราบอกไม่ไม่ยังเลี้ยงอยู่ แต่ว่าให้กินฮิวซี มันเลยไม่มีกลิ่น <coughs> ต่อมาหมู หมูเนี่ยกลิ่นเหม็นมาก เล้ามันอะเพราะมันแฉะ เอาตัวนี้ไปผสมอาหารให้หมูกิน เอาไปผสมน้ำให้หมูกิน ขี้ของหมูจะไม่ไหลโจกจัก ขี้มันจะแห้ง เล้ามันจะแห้ง พอเล้าแห้งกลิ่นก็ไม่มีแมงวันก็น้อยที่จะมาเจาะมาเกาะมาทำให้มันผิวเสียจะไม่มี เนี่ยตัวนี้ดีมากเวลาท่านล้างไม่ต้องใช้โซดาไฟเวลาล้างเล้าหมูอ่ะส่วนใหญ่จะใช้โซดาไฟไง ไม่ต้องเลยตัวนี้ผสมน้ำ ราดฆ่าเชื้อโรคตายหมดกลิ่นไม่มี หมูเนี่ยจะอ้วนแล้วถ้าเป็นลูกหมูตัวเล็กๆนะท่านผสมน้ำให้กินอ่ะหมูมันจะไม่ท้องเสีย มันจะโตเร็วแล้วมันจะไม่ไม่ตาย ลูกหมูตายก็เสียดายเนี่ยตัวเนี้ยฮิวสี่สุดยอด นะ ถ้าเป็นพวกไก่ชน เอาผสมน้ำให้กิน ไข่ของมันเนี่ยที่ฟักมาลูกมันราคาแพงครับ มันจะรอดมันจะไม่เป็นโรคแล้วก็ตัวไหนที่เป็นไก่ชนตัวผู้ท่านเอาใส่น้ำให้กินมันกำลังมันจะดีตัวเนี้ยนะขับถ่ายดีมาก อ้าว สัตว์บกทุกชนิดทีนี้คนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว หมาเนี่ยน่าสงสารมากหมาบ้านก็ได้หมาที่ท่านเลี้ยงเนี่ย ถ้ามันเป็นขี้เลื้อนผสมน้ำอาบให้มัน สองสามครั้งขี้เลื้อนหายผสมน้ำให้กินขี้เขาจะไม่เหม็นเขาจะตัวอ้วน ถ้าแมวเนี่ยตาแฉะขนร่วงเป็นโรคเนี่ย เอาอาบน้ำให้เขาเอาผสมน้ำอาหารให้เขากินเนี่ย ขนเขาจะร่วงน้อยลง อ่าพวกเชื้อโรคต่างๆที่มีเนี่ยเขาจะไม่เป็นโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องสายตาตาแมวนะมันจะชอบแฉะเป็นขี้ตา ท่านชุบน้ำสำลีนะ ชุบน้ำเอานี่ใส่ไปสักนิดนึงแล้วก็ชุบน้ำ แปะแปะแปะให้เขามันจะฆ่าเชื้อโรคนะตัวนี้สุดยอดครับใช้กับพวกสัตว์บกได้ทุกชนิด ผสมน้ำให้กินก็ได้ผสมอาหารให้กินก็ได้สุดยอดครับมันไม่จะไม่เป็นโรค ถ้าใครที่รักหมารักแมวอ่ะต้องให้กินแล้วล่ะนะครับซื้อไปให้เขากินแล้วก็อาบน้ำให้เขาซะ นะตัวนี้สุดยอดมากหิวสี่ครับ